สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการเขียน การหาความสูงของดั้งนะครับ ของบ้านพักอาศัยหรือ อาคารพาณิชย์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โดยใช้โปรแกรม Autocad นะครับ ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนว่าระยะของบ้านของหลังคาเราเนี่ยมัน กี่เมตรนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น 8 เมตรนะครับ ผมจะใส่ที่ระยะ 8 เมตรนะครับ แล้วก็ 8 เมตร นี่ครับ 8 เมตร นี่คือเส้น center ของเรานะครับในรูปตัดนะครับ แล้วก็เขียนเสาเป็นหน้าอะไรนะครับ แล้วก็ เขียนไปเลยอย่างเช่นหน้า 8 นะครับ 20 เซน แล้วก็เขียนเสาไปครับ 20 เซนนี่คือเสานะครับ ดูในรูปตัดนะครับ ปึ๊บ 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 นี่คือระยะเสา 8 เมตร แล้วก็เขียนอเสนะครับ อเสก็จะเป็น C ประกบคู่วางอยู่บนหัวเสานะครับ แล้วก็เขียนเลยครับ มันจะประกบคู่เสร็จแล้วมันก็จะอยู่ประมาณ 10 เซนนะครับ 10 เซนคูณ 10 เซนหรือจะเป็น C 25 ก็ได้นะครับ แล้วก็เขียน C 25 ไป ประกบคู่มันก็จะออกมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะคู่อย่างเงี้ยครับ แล้วเสงเราวางหน้าไหนเราก็วาง บางที่ก็หน้าในหน้านอกตรงกลางก็มีนะครับ ส่วนมากก็จะวางหน้านอกเงี้ยครับ แล้วก็เขียน ว่าหน้าวางตรงไหนแล้วก็เขียนไปนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นอาเสอีกด้านหนึ่ง ต่อไปก็ขึ้นดั้งได้แล้วครับ ว่าดั้งเราก็ดูว่าหลังคาของเรากี่องศาครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมจะยกตัวอย่าง 25 องศานะผมก็จะเขียนเส้น 25 องศาขึ้นมานะครับ โดยคีย์คำสั่ง xl enter a enter แล้วก็ 25 enter นะครับ แล้วก็วางตรงนี้ครับ ปุ๊บมันคือจันทันนะครับ วางตรง อาเส แล้วก็เขียนอีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่งจากมุมตรงนี้ขึ้นไป ใช้คำสั่งเดิมครับ xl enter a enter ลบ 25 นะครับ enter จะได้มุมเดียวกันในด้านตรงข้ามครับ ใส่ลบเข้าไป แล้วก็วางอาเซครับ ก็จะได้เส้นตัดของมุมหลังคาแล้วครับ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะได้ส่วนสูงของดั้งครับ แล้วก็ยกอกไก่ไปหาเส้นตัดตรงนี้ครับ ยกตรงนี้มาให้ได้ระดับปุ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ดั้ง ดั้งของบ้านนะครับ ส่วนสูงก็วัดเลยครับ จากตรงไหนก็แล้วแต่เราครับ นี่ผมจะวัดจากหลังอาเสถึงหลังอกไก่นะครับ ปุ๊บ ก็จะอยู่ที่1เมตร89เซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ การหาความสูงของดั้งครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ